สวัสดีครับ ติดตามข่าวในพระราชสำนักทางไทย พี บี เอส สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงติดตามการดำเนินงานโครงการพระราชดำริของโรงเรียนในพื้นที่กรุงเทพมหานคร เวลา สิบนาฬิกาหกนาทีเสด็จพระราชดำเนินไปทอดพระเนตรผลการดำเนินงานของโรงเรียนวิชูทิศซอยประชาสงเคราะห์ สิบสาม เขตดินแดงเปิดการเรียนการสอนเมื่อวันที่ สิบเจ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยสี่ ในระดับชั้นอนุบาลถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หก มีนักเรียน หนึ่งพันหกร้อยหกสิบสาม คน ครูและบุคลากร หนึ่งร้อยสี่ คน โรงเรียนได้ดำเนินโครงการเสริมสร้างศักยภาพเด็กและเยาวชนเพื่อคุณภาพชีวิตที่ดีในพื้นที่กรุงเทพมหานครตามพระราชดำริได้แก่กิจกรรมเกษตรเพื่อการเรียนรู้มีเป้าหมายเพื่อความมั่นคงทางอาหารที่ปลอดภัยและมีคุณภาพ โดยสอนให้นักเรียนทำนาข้าวในแปลงนาสาธิตปลูกข้าวพันธุ์ปทุมธานีหนึ่งโดยวิธีดำนาเมื่อวันที่ ยี่สิบ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เริ่มเกี่ยวข้าวในวันที่ ยี่สิบ กันยายนนี้และเลี้ยงกบในนาข้าวเพื่อกินแมลงศัตรูข้าวและปล่อยมูลเป็นปุ๋ยในนาทั้งยังปลูกผักปลอดสารพิษและผักไฮโดรโปนิกส์ โอกาสนี้ทอดพระเนตรโครงการบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อยประเทศไทยตามพระราชดำริ สอนให้นักเรียนชั้นอนุบาลสองทำโครงงานน้ำอัญชันเปลี่ยนสีซึ่งต้นอัญชันเป็นพืชศึกษาโครงการสอนพฤกษศาสตร์ในโรงเรียนวิชูทิศโดยศึกษาการเปลี่ยนสีของน้ำดอกอัญชันเมื่อผสมกับน้ำและผักผลไม้รสเปรี้ยว จากการทดลองพบว่าน้ำมะนาวและน้ำมะเฟืองมีความเปรี้ยวมากที่สุดรองลงมาคือน้ำสับปะรด จากนั้นทอดพระเนตรการส่งเสริมนักเรียนทำการเกษตรพอเพียงในพื้นที่จำกัดอาทิปลูกข้าวในกระถางเลี้ยงปลาดุกในบ่อซีเมนต์จากเศษอาหารในโรงเรียนแล้วนำส่งสหกรณ์เพื่อจำหน่ายสำหรับประกอบอาหารกลางวันและจำหน่ายให้กับผู้ปกครอง ส่วนกรมประมงได้สนับสนุนพันธุ์ปลาและสอนนักเรียนเลี้ยงปลาสวยงามเช่นปลาหางนกยูงปลาหมอสีสอนการจัดตู้ปลาเพื่อเป็นอาชีพกรมส่งเสริมการเกษตรสนับสนุนเห็ดสอนเพาะพันธุ์เห็ด กิจกรรมส่งเสริมการอ่านในห้องสมุดได้แก่การเล่านิทานการทำหนังสือป๊อปอัพทางโรงเรียนยังได้ทดสอบนักเรียนในเรื่องการอ่านออกเขียนได้ทุกเดือนหากพบนักเรียนมีปัญหาจะสอนเสริมในทุกเช้าจนกว่านักเรียนจะอ่านออกเขียนได้ โรงเรียนยังได้สอนให้นักเรียนได้เรียนรู้การทำธุรกิจร้านกาแฟชื่อร้านหอมละมุนเปิดหลักสูตรเฉพาะขนมอบ ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงหก และพัฒนาสู่ทักษะอาชีพครบวงจรเช่นทำน้ำผลไม้นมสดกาแฟสดปั้นเครปไส้เห็ดข้าวเกรียบแฟนซีและการประดิษฐ์เครื่องประดับจากแผ่นไม้ ในส่วนของกิจกรรมสเต็มศึกษา นักเรียนคิดค้นออกแบบการสร้างหุ่นยนต์ เน้นการเรียนแบบบูรณาการสี่สาขาวิชาหลักได้แก่ วิทยาศาสตร์ เทคโนโลยี วิศวกรรม และคณิตศาสตร์ โดยครูทำหน้าที่เป็นที่ปรึกษา นอกจากนี้สำนักงานส่งเสริมสหกรณ์กรุงเทพมหานครพื้นที่สองและกรมตรวจบัญชีสหกรณ์ได้ส่งเสริมนักเรียนในการบริหารงานสหกรณ์